เอาน้องๆมาพอดีเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Where You Are
Where you are
วันนี้นะคะพบกับพี่พลอยเภสัชศาสตร์ปี 4 ค่ะ
ครับพี่นายิปเภสัชศาสตร์ปี 4 ครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนคะนาอีฟ
วันนี้นะครับเราอยู่ที่ศูนย์อาหารชอบประดูครับ เย้
ซึ่งเรียกได้ว่าศูนย์อาหารชอบประดูนะคะ มีทั้งร้านอาหารร้านขายของร้านคาเฟ่เรียกได้ว่ากินช็อปครบจบในที่เดียวเลยละค่ะ
ครับแต่ผมว่ามีสถานที่หนึ่งสถานที่นะครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักหรือว่าไม่เคยใช้บริการมาก่อนครับพี่พลอยรู้ไหมครับว่าที่เนี่ยมีร้านยาเพิ่งเปิดใหม่ครับ
รู้สิคะแล้ววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับร้านยากันค่ะ
ครับแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปชมร้านยาเนี่ยเราไปถามนักศึกษาหรือว่าบุคลากรที่นี่กันก่อนดีกว่าครับว่าเขาเนี่ยเคยไปใช้บริการในร้านยาของเรามาก่อนหรือเปล่า
ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่ร้าน W Shop ครับ
WU Shop ค่ะ
ครับซึ่งในร้านนะครับก็จะมีทั้ง gift shop แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องเขียนอีกทั้งนะครับก็คือยังมี gadget หูฟังหรือว่าสายชาร์จให้นักศึกษาเนี่ยมาเลือกซื้อเพื่อให้มีความสะดวกอำนวยความสะดวกนักศึกษามากขึ้นด้วยครับแล้วก็อีกทั้งนะครับก็ยังมี
อำนวยความสะดวก
แก้วเก็บความเย็นนะครับช่วงนี้อากาศร้อนใช่ไหมครับก็คือแก้วเก็บความเย็นเนี่ยก็จะช่วยเก็บน้ำของเพื่อนๆเนี่ยได้กินได้นานมากขึ้นครับ
ค่ะถ้างั้นนะคะวันนี้หนูขอสอบถามคุณพี่สักเล็กน้อยนะคะว่าคุณพี่เนี่ยรู้จักร้านอาสมยาวลัยลักษณ์ไหมคะ
รู้จักค่ะ
แล้วเคยใช้บริการไหมคะ
เคยใช้ค่ะ
มีความประทับใจอะไรของในร้านยาของเราบ้างคะ
ประทับใจในด้านการบริการค่ะ คือ เภสัชจะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับตัวยา และก็อาการที่เราเป็นอะดีมากเลยค่ะ
อ๋อค่ะถ้ามีคำปรึกษาด้านยาว่าหรือว่าปัญหาอะไรนะคะก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้อีกนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ไปกันต่อเลย
ไปกันต่อเลย
ครับไหนๆเนี่ยเราก็มาอยู่กันที่นี่กันแล้วนะครับเรามาถามเพื่อนๆนักศึกษากันดีกว่าครับว่าเคยใช้บริการร้านยาของเรามาก่อนหรือเปล่า
ดีเลยค่ะแล้ว
จะเลือกใครดีครับ
ใช่นั่นสิคะ เอาน้องผู้ชายคนนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าดูแล้วท่าทางน่าจะหล่อเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับไม่ทราบว่าเรียนอะไรอยู่ครับ
สวัสดีค่ะน้อง
อ๋อเรียนสารสนเทศครับ
ครับแล้วรู้จักร้านอาสมยาวลัยลักษณ์ไหมครับ
รู้จักครับ
แล้วเคยมาใช้บริการไหมคะ
เคยอยู่ครับ
ประทับใจอะไรในร้านของเราบ้างคะ
ก็พี่เภสัชในร้านก็น่ารักดีครับแนะนำได้ดีแล้วก็มียาให้เลือกหลากหลายครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสะดวกเวลาที่จะมาด้วยครับเพราะว่าอยู่ใกล้หอด้วยครับ
ดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวถ้าสมมติว่าน้องคิมเนี่ยมีปัญหาด้านยาก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้อีกนะคะ
อืม
โอเค
งั้นเดี๋ยววันนี้เราให้น้องคิมกดเงินกันต่อนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนอื่นกันต่อเลยค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อุ้ยพอดีเลยมีนักศึกษาตรงนี้ด้วยงั้นเราไปถามเขาดีกว่า
ดีเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะน้องๆเดี๋ยวขอถามน้องๆสักนิดนึงเนาะว่า
สวัสดีครับ
รู้จักร้านอาสมยาวลัยลักษณ์ไหมคะ
รู้จักค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้หอพักแล้วก็มี พี่ๆเภสัชมาดูแลให้คำแนะนำค่ะ
ครับแล้วเคยเข้าไปใช้บริการจริงๆไหมครับ
เคยเข้าค่ะ
เมื่อกี้เลยครับผมเพิ่งเข้าไปซื้อมา
อ๋อเมื่อกี้เลย อ๋อแล้วมีความประทับใจอะไรของร้านยาบ้างครับ
พี่ๆหรือว่าอาจารย์แนะนำดีมากเลยครับแบบผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงพี่เขาก็แนะนำดีมาก
ขอบคุณมากนะครับ ครับถ้าวันหลังเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยก็มาใช้บริการร้านยาของเราใหม่ได้นะครับแล้วก็ ฝากแนะนำเพื่อนๆด้วยนะว่าร้านยาของเราเนี่ยเพิ่งเปิดใหม่
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับน้องๆเนี่ยคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าบรรยากาศร้านยาของเราจริงๆเนี่ยเป็นยังไงถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปดูร้านยาของเรากันเลยไหมครับ
ดีเลยค่ะเพราะว่าร้านยาของเรานะคะก็อยู่ไม่ไกลจากจุดที่เรายืนได้ละค่ะงั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ ครับสำหรับอาสมยาของเรานะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยตั้งอยู่บริเวณหน้ามอวลัยลักษณ์ครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมาเปิดในศูนย์อาหารช่อประดู่ของเราเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมีความสะดวกแล้วก็มีความรวดเร็วในการใช้บริการมากขึ้นครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะสโลแกนของร้านยาเรานะคะก็คืออาสมยาเคียงข้างทุกการใช้ยาค่ะดังนั้นนะคะบุคลากรนักศึกษาพ่อค้าแม่ค้านะคะก็จะสามารถเข้ามารับบริการแล้วก็ซื้อยาได้สะดวกแล้วก็ง่ายมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับแล้วพลอยล่ะครับเคยมาใช้บริการมาก่อนหรือเปล่า
เคยค่ะนอกจากจะมาซื้อยาแล้วนะคะก็ยังมาเป็นนักศึกษาฝึกงานที่ร้านยาด้วยค่ะนาอีฟก็เคยใช่ไหม
ใช่ครับเคยครับก็คือเนื่องจากว่าหลักสูตรของสำนักวิชาเภสัชศาสตร์ของเราเนี่ยครับก็คือให้นักศึกษาปี4นะครับก็คือได้มาลองใช้ ความรู้ในร้านยาของเราครับซึ่งจะมีอาจารย์เภสัชกรแล้วก็เภสัชกรเนี่ยคอยให้ความรู้ต่างๆนอกเหนือจากในห้องเรียนด้วยครับ
ใช่ค่ะซึ่งนักศึกษาเภสัชศาสตร์ปี 4ทุกคนนะคะก็จะได้ลองมาจ่ายยาซักประวัติแล้วก็เขียนฉลากยาเองเรียกได้ว่าได้ทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์ดีๆเลยละค่ะนายอีฟคะคนนั้นเขาดูอาการไม่ค่อยดีเลยค่ะเราไปช่วยเขากันเถอะค่ะ
ครับ
ดูเหมือนไม่สบายเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เออท้องเสียเข้าห้องน้ำอะค่ะก็เลยว่าจะหายากินสักหน่อย
พอดีเลยครับงั้นเดี๋ยวเราไปร้านยากันดีกว่าครับ
ไปค่ะ พอดีเจอเพื่อนไม่สบายฝากด้วยนะ
หายไวๆนะครับ สำหรับเพื่อนที่ป่วยเนี่ยเราก็ให้เพื่อนๆนักศึกษาฝึกงานเนี่ยดูแลไปนะครับเมื่อกี้แอบเห็นอาจารย์บัตอยู่ด้วยนะครับเราไปคุยกับอาจารย์บัตกันก่อนดีกว่าครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับวันอาจารย์มัดครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับลูกค้าเยอะไหม
ก็เรื่อยๆครับวันนี้ช่วงพักเที่ยงก็จะลูกค้าเยอะเป็นพิเศษครับ
แล้วในร้านยาของเราเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยนะคะว่ามีแค่ยาอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
อ๋อร้านยาเราก็มีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างครบนะครับก็โซนด้านหน้านี้จะเป็นโซนบริการตนเองนะครับก็จะมีตั้งแต่ยาสามัญประจำบ้านนะครับยาแผนโบราณแล้วก็เป็นพวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแล้วก็เครื่องสำอางนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยแต่ว่าถ้าเป็นยาโซนฝั่งนี้จะเป็น กลุ่มของยาอันตรายหรือว่ายาควบคุมพิเศษครับที่จะต้องจ่ายโดยเภสัชกรนะครับ ก็ผลิตภัณฑ์ของร้านยาเราเนี่ยก็ค่อนข้างครอบคลุมโรคที่จำเป็นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคทางระบบประสาทระบบทางเดินหายใจนะครับหรือว่า โรคระบบทางเดินอาหารหรือว่าโรคเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อต่างๆก็สามารถเข้ามาใช้บริการในร้านยาของเราได้ครับ
แล้วปกติอาจารย์วัดอยู่ประจำร้านทุกวันไหมคะ
ร้านยาจะมีอาจารย์อยู่ทุกวันครับแต่ว่า
อืม
อาจารย์เภสัชแต่ละท่านเนี่ยก็คือจะ เขาเรียกว่าผลัดเวรกันเข้ามา แต่ละวันก็จะมีอาจารย์ผลัดเวรกันมาครับก็ เราก็สามารถมาได้ทุกวันเลยก็มีอาจารย์อยู่ทุกวันครับ
ครับแล้วนอกเหนือจากที่มียาแล้วอะครับในร้านยาเนี่ยมีบริการอื่นๆอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
นอกจากจ่ายยาครับก็จะมีบริการพิเศษอื่นๆนะครับเช่นบริการให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับปัญหาด้านยาและสุขภาพนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับแล้วก็มีบริการตรวจคัดกรองโรคเรื้อรังต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคความดันโรคไขมันนะครับแล้วก็ ให้คำปรึกษาบริการ ให้คำปรึกษาเลิกบุหรี่ครับแล้วก็ บริการอื่นๆก็ถ้าลูกค้าอยากจะขอคำแนะนำก็มีครับเช่น ใช้ยาและเกิดผลข้างเคียงหรือว่าอยากจะขอคำแนะนำเกี่ยวกับอาหารเสริมหรือเครื่องสำอางก็สามารถเข้ามาขอคำแนะนำได้ครับ
เห็นไหมนะคะว่าร้านยาของเราเนี่ยมีบริการต่างๆมากมายเลยค่ะแต่ว่าเมื่อกี้นะคะแอบเห็นว่ามีเพื่อนนักศึกษาฝึกงานของเรานะคะกำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ด้านหลัง
ใช่แล้วครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไป คุยกับเพื่อนๆฝึกงานกันนะคะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
ครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยวีการ์ตูนกำลังทำอะไรกันอยู่
Hi
อ๋อกำลังจัดยาใหม่เข้าชั้นวางอยู่
อืมแล้วจะรู้ได้ยังไงว่ายาแต่ละตัวเนี่ยมันจะวางตรงไหน
นั่นน่ะสิ
ก็ง่ายมากเลย ชั้นวางจะจำแนกประเภทยาของแต่ละประเภทยาไว้ โดยตรงด้านนี้ค่ะจะเป็นยาอันตรายนะคะ
อืม
ซึ่งจะต้องจ่ายโดยเภสัชกรเท่านั้นนะ
อืม
พลอยรู้ไหมยานี้ยาอะไร
อ่ารู้สิเพราะว่าพลอยอ่ะเคยใช้เพราะว่าเป็นยาหยอดตาแก้ระคายเคืองใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ โดยการมาฝึกงานที่ร้านยาของเรานะคะเภสัชกรต้องแนะนำยาเทคนิคพิเศษที่ไม่ใช่ยากินหรือยาทาค่ะ เช่น ยาหยอดตา ยาหยอดจมูก หรือว่ายาเหน็บค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเรามาฝึกงานในร้านยาเนี่ยเราจะได้ทั้งซักประวัติเลือกยาจ่ายยาเองเหมือนเภสัชกรจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าเราต้องมีอาจารย์เภสัชกรนะคะช่วยคอยให้คำแนะนำด้วยเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยนะคะ
แล้วพลอยสงสัยค่ะว่า พวก ยาสามัญประจำบ้านหรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ทางข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นาอีฟ ชั้นวางตรงนี้จะเป็นชั้นวางอุปกรณ์ทางการแพทย์ เช่น แอลกอฮอล์สำลี ส่วนฝั่งนี้จะเป็นยาสามัญประจำบ้าน โดยบริเวณนี้ผู้ใช้บริการสามารถมาเลือกซื้อได้เองค่ะ
คือเราก็มาหยิบยาแล้วก็ไปจ่ายเงินได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ้าวแล้วพี่บีล่ะครับตรงนู้นล่ะครับเป็นอะไร
ส่วนทางด้านนี้นะจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ซึ่งเราสามารถเลือกซื้อได้เอง แล้วก็ขอคำปรึกษาจากเภสัชกรในร้านยาได้ด้วยนะ
ยกตัวอย่างมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ซึ่งก็จะมีพวกวิตามินนะคะต่างๆมากมายเลย เช่นพวกวิตามินซีแคลเซียมแมกนีเซียมต่างๆนะ ก็ผู้ใช้บริการนะคะ สามารถเลือกซื้อได้เองเลย แล้วก็สามารถขอคำปรึกษาจากเภสัชกรในร้านได้ด้วยค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง อุ้ยมีเพื่อนเข้ามาใช้บริการพอดีเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะให้บีกับการ์ตูนนะคะกลับไปทำหน้าที่แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฝ้าสังเกตการณ์กันอยู่ห่างๆนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างกับบรรยากาศในร้านยาของเรา
น่าเข้ามาใช้บริการกันใช่ไหมล่ะน่าเข้ามาใช้บริการกันใช่ไหมล่ะคะอย่าลืมนะคะถ้าหากว่าไม่ได้ป่วยหรือว่าเป็นไข้เนี่ยก็สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้นะคะเพราะว่าร้านยาของเราเนี่ยมีทั้งให้คำปรึกษาด้านสิวหรือว่า
ใช่
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแล้วก็อีกต่างๆอีกมากมายเลยละค่ะเพราะว่าอาสมยาเคียงข้างทุกการใช้ยาค่ะ
ครับสำหรับร้านยาของเรานะครับจะเปิดทำการตั้งแต่8โมงเช้าถึง2ทุ่มครับแล้วก็ยังมีเพจร้านยาของเรานะครับชื่อว่าเพจร้านยาอาสมยาวลัยลักษณ์ครับ
ตามที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ
ข้างล่างนี้เลยครับ
อย่าลืมเข้ามากดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็หมดเวลากันแล้วมาพบกันใหม่กับรายการ Where You Are
Where you are สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ